ไม่มี ไม่มีเลย ไม่เคยมี
ดูเครียดๆนะ
เครียดเหรอครับ <laughs> ก็ไม่นี่ครับ <laughs> ก็ปกติดีอะครับแต่
ไอ้เชี่ยวโฮมรู้ได้ไงวะ
มั่ว
พี่เซ็นเซอร์ผม
พิเศษสำหรับน้องเลยนะ
แล้วมันจะซักออกไหมอะ พี่ครับ
ใครพี่มึงกูลูกคนเดียว
อะไรวะ ถ้ามึงไม่ทำอ่ะมึงกลัวทำเหี้ยอะไร
มึงก็กลัวเวฟ
เชี่ยรถคันนั้นแม่งเกียร์กระปุกนะเว้ยขนาดพ่อกูยังขับไม่เป็นเลย
คนเก่งๆอย่างกูอ่ะเรียนที่ไหนก็ได้เว้ย คนโง่อย่างมึงต่างหากที่น่าเป็นห่วงอ่ะ